จ๋า วันนี้มนมาในเมือง มนก็จะกินอันนี้เลยค่ะ มา มา แซ่บๆ นำกันนะ ขอบคุณที่ติดตามนะ คือคันเทนา โหระพา สุดยอด น้ำจิ้มแจ่ว บีขมๆ ใช่ๆ เรื่องมันกินหมดอะไรนะ 30 จิบ โคตรอร่อยเลย หนังแห้งขม โคตรขมเลย คันเทนา กินอร่อย มันคิดปกคิดปกอ่ะ น้ำจิ้มแจ่วแบบว่า ได้บรรยากาศมากๆ นะครับ มองไม่เห็น แต่นั่นเลยเนาะ นี่ สุดยอด อันนี้เขาเรียกว่า กำเมืองกำเจียงใหม่เรียกว่าจ้ำจุ๊นะคะพี่น้องนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่าซอยจุ๊ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ ไม่รู้นะคะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าภาษาไทยใหญ่เขาเรียกบอกว่า กินเครื่องในดิบ สุดยอดจริง คนเรานะครับ มักแบบไหนก็เอาแบบนั้นไปเลย ไม่ต้องสนใจคนรอบข้างเนาะ บางคนเราไม่ชอบกิน แต่ก็ต้องฝืนกินให้ได้ บางคนชอบกินมาก อยากกิน อยากกิน แต่ว่าถ้าเป็นของอาหารที่ไม่ดีอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยกินเพราะอายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ต้องอายครับ ไม่ต้องกลัว เราอยากทำอะไรเราทำไปโลด เราชอบใครสักคนหนึ่งอะ บอกรักเขาไปเลย ก็ต้องดูประวัติดีๆ ก่อนนะว่าบอกรักเขาแล้วอะ ชอบก็ว่าชอบ รักก็ว่ารัก เลิกก็ว่าเลิกอะเนาะ ถ้าคนที่จีบสาวจีบหนุ่มก็แล้วแต่ ถ้าบอกถ้ารักรู้สึก เฮ้ย คนนี้เขาโอเคนะ เขาดีนะ ประวัติเขายังไงวะ ก็คือเช็คดูว่าประวัติเขาก็โอเคอะ หน้าตาก็ดี กิจการการงานก็ดีอะไรเงี้ย ถ้าเขาก็ชอบเรา เราก็ชอบเขา เราก็จัดการไปเลย <laughs> อย่าปล่อยหลุดมือเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าไปตกอยู่ในกำมือเขาแล้วอะ จะได้มาหาเรามันไม่มีแล้ว อย่าช้านะครับ แล้วโอกาสดีๆ มีไม่เยอะนะ ถ้าเรามีของดีอยู่ในมือก็ต้องรักษาไว้ให้เลย ถ้าคนอื่นเขาเอาไปอะ แต่ได้กลับมาเป็นของเราคืน มันยากแล้วนะ บางทีความรักทั่วไปมีเยอะเลยแบบว่า คอยให้คนอื่นเขาง้อฝ่ายเดียวอะ แต่ว่าเราทำผิด รู้ว่าเราผิด แต่ว่าให้คนอื่นเขามาง้อ แต่ถ้าบ้านเราหมดความอดทนเมื่อไหร่ เขาไม่ง้อเลย เขาไปเลย เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ เราจะมีน้ำตาไปตลอด <laughs> มันไม่ใช่สุดท้ายแล้วเนาะ บางทีความรู้สึกคนเราอะ เขาอาจจะไม่พูดออกมา แต่เขาเก็บไว้เยอะๆ ก่อน แล้วก็เขาออกมาทีเดียว แบบนี้น่ากลัวนะครับ ၼွင်ႉလူထၢမ်ႁႃ ၼွင်ႉလူထၢမ်ႁႃ။ บางทีเราคิดว่าเราดีแล้ว เขาอาจจะเจอคนดีกว่าเราก็ได้เลย บางทีเราคิดว่าเขาดีแล้ว เราอาจจะเจอคนดีกว่าเขาก็ได้ มันก็มีครับ လုၵ်ႈလၢၼ်ၼႆႉ ယၢင်ႈမႃးၼႆႉ ၸိုင်ပွတ်းၼိုင်ႈ ၵူၼ်းထိုင်ဝႆႉဢႃႈ။ ဢိမ်ႇဝႃႈ ဢဝ်ဝႆႉပဵၼ်ၶႃလူင်းမႃး သွင်တူဝ် ဢိမ်ႇ။ ၼွင်ႉၼိုင်ႈၶဝ်ၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၸီႇႁႃႉ မၼ်းၶွႆႈသပၢႆ။ ၶႃႈ။ ႁဵတ်းၼႆ မၼ်းလုၵ်ႉထႅင်ႈၵမ်းႁႃႉ တဝ်ႈဢီႈမႃးၼႆႉ လိုမ်းၵႄႈၶၢဝ်ဢႃႈ ၼိတ်ႉၼိုင်ႈ ပႅၵ်ႉၼိုင်ႈ ပႅၵ်ႉ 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 ပႅၵ်ႉ။ ၵိၼ်သွႆးၸူႉဢႃႈ ၶျိဝ်းၶျိဝ်း อยู่คนเดียว ไม่ต้องคิดเยอะ ความรักอะ ถ้าเกิดเขาไม่คิดถึงเรา เราไม่ต้องคิดถึงเขา แล้วโทรหาเขาสองครั้ง เขาไม่รับสาย เขาโทรมาสองครั้ง เราไม่ต้องรับสาย <laughs> เราโทรมาสามสาย โทรมาสองสามครั้งเราค่อยรับ มันถึงจะได้ไม่ต้องติดหนี้กันนะ <laughs> ก็หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเนาะ ลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปมั่วๆ แล้วก็ซอยจุ๊สามสิบจิบ คดีนาของมนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ ต่อไปนี้มนก็จะลงคลิปสม่ำเสมอเหมือนเดิมครับผม พี่น้องครับ ขอบคุณครับ